ยองแจบุกเข้ามาหาโค้ชคิมถึงในห้องทำงาน พอเขาเข้ามาถึงก็ล็อกประตูและตั้งท่าพุ่งเข้าไปจะเอามีดแทงโค้ชคิม แต่ดีที่แม่เยซอเข้ามาขวางเอาไว้ก่อน แถมยังช่วยพูดเกลี้ยกล่อมให้เขาใจเย็นลง แต่ยองแจก็ยังไม่ยอมฟัง เขาก็เลยพุ่งเข้าไปหาโค้ชคิม แต่แม่เยซอก็ดันมาขวางเอาไว้ทำให้ถูกมีดถากเข้าที่แขน ยองแจตกใจมากจนรีบวิ่งหนีออกไปขณะเดียวกันแม่อูจูก็กำลังปรึกษากับสามีว่าควรจะบอกเหล่าแม่ๆดีไหมเรื่องที่เด็กๆพากันไปขโมยของจากร้านของชำแต่สามีก็บอกว่าถ้าเธอบอกไปพวกนั้นก็คงจะมาหาเรื่องเธอไม่หยุดแน่ๆขณะเดียวกันซูฮันก็กำลังโดนแม่สวดยับเรื่องที่เขาและเยบินพากันเข้าห้องเรียนพิเศษสายไป10 นาทีซูฮันกลัวแม่จะด่าไม่หยุดเขาก็เลยสารภาพไปว่าที่เขาเข้าห้องเรียนพิเศษสายเพราะว่าต้องรอป้านักเขียนมาสัมภาษณ์แต่สุดท้ายเธอก็ไม่มาทำเอาแม่ซูฮันโมโหรีบเอามาเมาส์กับแม่เยซอยกใหญ่แถมเธอยังบอกว่าจะไปจัดการแม่อูจูให้เองรับประกันด้วยฉายามือตบอันดับหนึ่งของโรงเรียนแต่สามีของเธอก็ดันเมากลับบ้านมาขัดจังหวะซะก่อน หลังจากนั้นเยบินก็รีบส่งข่าวให้แม่อูจูรู้ว่าแม่ของเธออาจจะไปหาเรื่องแม่อูจูก็ได้ เพราะว่าตอนนี้แม่ของเธอรู้เรื่องที่เธอนัดเจอกับแม่อูจูแล้ว แถมแม่ของเธอยังบอกให้ลูกสาวสแกนนิ้วตอนจะออกไปพักและตอนกลับมาด้วย และแม่เยซอก็นัดกับแม่อูจูเพื่อมาคุยกันที่ห้องสมุดของหมู่บ้าน เรื่องที่เธอจะไม่ยอมให้แม่อูจูมาทำให้ลูกของเธอจะต้องเสียเวลาในการเรียนไป และห้ามติดต่อหรือว่านัดเจอกับพวกเด็กๆอีก วันต่อมาที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล มีคนไข้มาอาละวาดในห้องฉุกเฉิน เพราะว่าพ่อเยซอผ่าตัดได้ไม่ดีเท่าไหร่ทำให้คนไข้อาการหนักขึ้น แต่พ่ออูจูก็ยังรับมือได้เป็นอย่างดี แถมยังบอกว่าจะช่วยรักษาให้หายดีได้แน่นอนทำเอาหมอเด็กๆพากันพูดอวยยศพ่ออูจูกันยกใหญ่จนพ่อเยซอกับพ่อซูฮันแสดงออกว่าไม่พอใจ ขณะเดียวกันแม่เซรีก็กลุ้มใจเรื่องที่ลูกๆไม่ถูกเลือกจากโค้ชคิมทำให้พวกเขาต้องทนกับการติวสุดประหลาดของพ่อต่อไป แม่อูจูเลยแนะนำไปว่าเธอต้องทำหน้าที่แม่เพื่อปกป้องลูกๆให้ถึงที่สุดและทำทุกอย่างที่เธอจะทำได้ เย็นวันนั้นแม่อูจูก็เลยตัดสินใจว่าจะจัดการกับเด็กๆที่พากันไปขโมยของจากร้านขายของชำแต่พอเธอพาเยบินไปสารภาพกับเจ้าของร้าน เขากลับบอกว่าเด็กๆทุกคนจ่ายเงินค่าขนมแล้ว ทำเอาแม่อูจูงงไปเลย วันต่อมาแม่เซรีก็ตัดสินใจจ้างช่างมารื้อห้องติวหนังสือสุดแปลกประหลาดของสามีออกไป ส่วนที่โรงเรียน คิมเยนา เด็กทุนบ้านจนแต่เรียนเก่งกำลังฉอดครูคนหนึ่งที่เขาเอาแต่เปิดวิดีโอให้เด็กดูแทนการสอน แถมเธอก็ยังฝีปากเก่งกล้า ขณะที่เยซอยังยอมแพ้แต่พอเธอไปด่าครูแบบนั้นก็ทำเอาครูที่เป็นหลานชายเจ้าของโรงเรียนหัวร้อนจัดเรียกเธอไปด่าในทันทีแต่ยังไม่ทันจะได้เริ่มด่าก็มีเด็กๆกูกันเข้ามาในโรงยิมเพื่อเข้ามาเรียนพละซะก่อน เย็นวันนั้นแม่เซรีนัดลูกๆมากินข้าวนอกบ้านด้วยกันเพื่อฉลองชัยชนะในการทำลายห้องติวหนังสือของสามีได้สำเร็จ แต่พอสามีกลับมาบ้านและได้เห็นสภาพของห้องติวที่ภรรยาแปลงร่างมันใหม่กลายเป็นห้องที่ดูสบายตามากขึ้นก็ทำเอาเขาลมแทบจับแต่พอลูกๆและภรรยากลับมาถึงบ้านก็ต้องงงเพราะว่าพ่อดูจะเพลิดเพลินกับปูดองที่แม่ทำไว้ให้มากและดูจะไม่โมโหเลยด้วยแต่จริงๆแล้วเขาตั้งใจจะดัดนิสัยภรรยาจอมกบฏด้วยการตัดบัตรเครดิตทั้งหมดของภรรยาทิ้งและจะให้เงินสดทุกอาทิตย์แทนแถมเขายังสั่งให้ทำห้องติวให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมภายใน3วันด้วยเช้าวันต่อมาแม่เยซอบังเอิญขับรถสวนกับแม่อูจูเธอก็เลยพุ่งรถเข้าใส่แม่อูจูซะเลยแถมยังขับรถไปตัดหน้าอีกเพื่อที่จะโวยวายใส่แม่อูจูเรื่องที่ว่าลูกของเธอเป็นขโมยเธอโมโหมากและบอกว่าเยบินไม่ได้เป็นขโมยลูกของเธอแค่ระบายความเครียดก็เท่านั้นเองแถมเธอก็ยังรู้เรื่องนี้อยู่แล้วและเป็นคนจัดการยัดเงินให้เจ้าของร้านเพื่อที่จะปิดกล้องวงจรปิดและจ่ายค่าของไว้ล่วงหน้าด้วยนอกจากแม่เยซอจะด่าแม่อูจูเรื่องที่เข้าไปยุ่งกับเยบินแล้วเธอก็ยังลามมาหาเรื่องวิธีการเลี้ยงลูกของแม่อูจูด้วยว่าถ้าลูกไม่ประสบความสำเร็จได้เองแบบพ่อและชีวิตลูกล้มเหลวก็เท่ากับว่าชีวิตคนเป็นแม่ล้มเหลวเหมือนกันทำเอาแม่เยซอเครียดมากตอนที่ได้รู้ข่าวว่าพ่อของอูจูอาจจะได้ตำแหน่งผอ.ศูนย์คนใหม่ไปแทนสามีของเธอแถมเธอยังโดนแม่สามีกดดันให้จัดการเรื่องนี้ซะนอกจากนั้นแม่สามีก็ยังเอาแต่แซะเธอเรื่องที่เธอแต่งเรื่องหลอกคนอื่นว่าตัวเองมาจากครอบครัวไฮโซและบอกว่าที่ยอมให้เธอแต่งงานกับลูกชายก็แค่เพราะว่าเธอสามารถจัดการกับรักแรกของลูกชายได้สำเร็จ ซึ่งดูเหมือนว่ารักแรกของพ่อเยซอที่พูดถึงจะกลายมาเป็นแม่ของเยนาคู่ปรับของเยซอซะได้แม่เยนาโทรหาพ่อเยซอที่เคยเป็นรักแรกของเธอและเป็นพ่อของลูกสาวเธอด้วยเธอโทรหาเขาเพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งดูเหมือนว่าพ่อเยซอเองก็จะยังลืมรักแรกไม่ได้เพราะว่าหลังจากที่เขาแต่งงานกับแม่เยซอแล้วเขาก็เอาแต่เมาเหล้าและด่าเธอเรื่องที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องเลิกกับรักแรกเขาเอาแต่โทษเธอทั้งที่จริงๆแล้วตัวเขาเองก็รับกับสภาพชีวิตจนๆที่แสนน่าสงสารของรักแรกไม่ไหวเหมือนกันส่วนครอบครัวโนซึงเฮแม่เซรีก็เอาคืนสามีที่ตัดบัตรเครดิตของเธออย่างเจ็บแสบด้วยการไม่ทำกับข้าวให้เขากินแถมยังทำข้อตกลงกันเรื่องห้องติวหนังสือว่าถ้าลูกๆสอบมิดเทอมแล้วเกรดตกก็ให้เธอติวลูกแบบที่อยากทำได้เลยแต่ถ้าลูกสอบได้คะแนนเพิ่มขึ้นแม้จะแค่คะแนนเดียวก็ตามเธอต้องยอมทำห้องติวให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมและยอมให้สามีติวลูกด้วยวิธีเดิมๆขณะเดียวกันครอบครัวอีซูอิมก็กำลังพากันแซวที่พักนี้ลูกชายเอาแต่พูดเรื่องของเยนาให้ฟังแต่อูจูก็บอกว่าเขาแค่เป็นห่วงเยนาเพราะเหมือนว่าเธอคงจะลำบากมากเพราะแม่ป่วยหนักทำเอาพ่อแม่อูจูนึกถึงตอนที่แม่แท้ๆของอูจูป่วยหนักต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลนานถึง5ปีแต่อูจูก็ไม่เคยพูดออกมาสักครั้งว่ามันยากลำบากสำหรับเขาแค่ไหนขณะที่แม่ซูฮันกำลังพูดให้กำลังใจลูกชายที่ช่วงนี้ดูจะเครียดกับเรื่องเรียนมากแม่เยซอเองก็กำลังง่วนอยู่กับการรับใช้แม่สามีเพราะว่าแม่สามียอมจัดการเรื่องที่จะให้สามีของเธอขึ้นเป็นผอ.ศูนย์คนใหม่ทำเอาพ่อเยซอยิ้มปากจะฉีกตอนที่ได้ยินข่าวจากภรรยาแต่ก็หุบยิ้มแทบไม่ทันเพราะว่าจู่ๆก็มีคนไข้ถือมีดตรงมาหาเขาคนไข้คนนี้โกรธมากที่ต้องมาขาพิการเพราะว่าการผ่าตัดที่ผิดพลาดของพ่อเยซอ คนไข้ถือมีดไล่ตามเขาไม่หยุดทำเอาพ่อเยซอต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแบบไม่ห่วงภาพลักษณ์แถมเขายังชักปืนแก๊สมายิงใส่หน้าคนไข้กลางโรงพยาบาลจนเรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังอีกด้วยเย็นวันนั้นเยบินเริ่มแผนการขโมยของอีกครั้งแต่รอบนี้เธอทำมันต่อหน้าลุงเจ้าของร้านเพื่อให้เขาจับได้แต่ว่าลุงก็เอาแต่เมินเธอไม่เลิกจนเธอเข้าไปถามตรงๆว่าทำไมลุงถึงทำแบบนี้ทำเอาลุงเจ้าของร้านไปไม่เป็นแต่เหมือนว่าเยบินจะรู้แล้วว่าแม่ของเธอเป็นคนตามมาจัดการเรื่องทั้งหมดนี้ให้เธอเลยทะเลาะกับแม่ยกใหญ่แต่แม่ก็เอาแต่พูดว่าทั้งหมดที่ทำไปก็เพื่อลูกแต่ก็ยังไม่เลิกเปรียบเทียบเธอกับพี่สาวอยู่ดีแถมยังเอาแต่สนใจและรักแค่เยซอจนเยบินเริ่มจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้วันต่อมาพ่อเยซอถึงกับคอตกตอนที่ผอ.โรงพยาบาลมาคุยกับเขาว่าจะไม่แต่งตั้งเขาให้เป็นผอ.ศูนย์คนใหม่เพราะว่าข่าวเช้าที่เขาสร้างขึ้นมาแถมยังให้พ่ออูจูมาเป็นคนรับตำแหน่งแทนด้วยแต่ถึงแม้พ่อเยซอดูจะไม่สบอารมณ์เท่าไหร่กับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ดูพอใจมากตอนที่ได้พูดอวดความเก่งของลูกสาวที่สอบได้เต็มทุกวิชาและเป็นที่หนึ่งของสายชั้นแถมพ่อซูฮันและพวกหมอเด็กๆก็ยังพากันเลียแข้งเลียขาเขาไม่หยุดส่วนพวกแม่ๆก็พากันมาร่วมฉลองให้กับแม่อูจูที่สามีของเธอได้รับตำแหน่งผอ.ศูนย์คนใหม่แต่คุยไปได้ไม่เท่าไหร่ก็วกมาแขวะเรื่องเกรดของอูจูจนแม่ของอูจูเริ่มทำหน้าไม่ถูกเธอโมโหมากจนต้องเอาเรื่องนี้มาระบายให้กับสามีฟังว่าแม่ๆพวกนั้นก็แค่อยากจะอวดลูกของตัวเองแล้วกดลูกของคนอื่นลงแถมยังทำให้เธอรู้สึกผิดมากขึ้นเรื่องที่อูจูเกรดตกและกังวลว่าตัวเองจะเป็นแม่ที่ดีพอไหมวันต่อมาแม่เยซอถึงกับช็อกตอนที่โค้ชคิมบอกว่าดูเหมือนเยซอจะแอบชอบอูจูอยู่แถมโค้ชยังเตือนให้ระวังว่าเรื่องรักๆอาจมาทำให้เรื่องเรียนของเยซอมีปัญหาได้และแม่เยซอต้องทำให้เยซอสบายใจและยอมบอกความรู้สึกทุกอย่างกับเธอเพื่อที่เธอจะสามารถควบคุมความรู้สึกทุกอย่างของลูกได้แต่จู่ๆก็มีคนเข้ามาทักโค้ชคิมว่าเธอใช่เจนนิเฟอร์ที่เคยอยู่ที่เวอร์จิเนียไหมแถมยังถามถึงลูกสาวที่ชื่อเคอีกด้วยแต่โค้ชคิมก็รีบปฏิเสธไปว่าคงจะจำคนผิดแล้วล่ะแต่จริงๆแล้วโค้ชคิมก็คือเจนนิเฟอร์นั่นเองเธอเคยอยู่ที่ต่างประเทศและมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งเธอซ่อนตัวลูกสาวเอาไว้ในบ้านกลางหุบเขาแถมเธอเองยังแวะซื้อของไปให้ลูกสาวแค่อาทิตย์ละครั้งและไม่เคยเข้าไปดูหน้าลูกสาวเลยสักครั้งทิ้งให้ลูกสาวอยู่กับพวกพี่เลี้ยงที่เธอจ้างมาดูแลแถมลูกสาวของเธอเองก็ดูจะไม่ค่อยเหมือนเด็กคนอื่นสักเท่าไหร่ส่วนบ้านโนซึงเฮดูเหมือนว่ารอบนี้เธอจะสามารถเอาชนะสามีได้เพราะว่าลูกๆสอบได้คะแนนไม่ดีและสามีต้องรักษาสัญญาว่าเขาจะไม่รับผิดชอบการติวให้ลูกๆอีกแต่สามีก็ดูมีทีท่าว่าจะไม่รับปากจนแม่เซรีต้องงัดเอาคลิปเสียงออกมาสามีของเธอถึงจะยอมทำตาม ขณะเดียวกันเยบินก็ดูจะทนไม่ไหวแล้วกับครอบครัวของเธอ เธอเลยเก็บเสื้อผ้าและขโมยของมีค่าของแม่เพื่อที่จะแอบหนีออกจากบ้าน แถมเธอยังแอบเอา iPad ของยองแจติดตัวมาด้วย แต่เยบินยังเดินไปไม่ทันจะพ้นหมู่บ้าน
แต่
แม่อูจูก็ขับรถผ่านมาเจอเยบินซะก่อน และถามเธอว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าบอกป้าได้ไหม พอได้ยินแบบนั้นเยบินก็ร้องไห้ออกมา จนแม่อูจูต้องเอาตัวเธอเข้ามากอดปลอบ เยบินเลยเล่าให้ฟังว่าแม่ไม่เคยสนใจเลยว่าทำไมเธอถึงขโมยของ แม่สนใจแต่จะปิดเรื่องนี้เอาไว้ไม่ให้ใครรู้ และไม่เคยสนใจเลยสักนิดว่าเธอรู้สึกยังไง ในที่สุดแม่ของเยซอก็รู้ตัวแล้วว่าลูกสาวคนเล็กแอบหนีออกจากบ้านไป เธอตกใจมาก แต่ดีที่ได้ข้อความจากแม่อูจู ว่าตอนนี้เยบินอยู่ที่บ้านของเธอ ส่วนเยบินเอง เธอก็กำลังขอมานอนที่บ้านของแม่อูจู แถมยังเอา iPad ที่เธอคิดว่าเป็นของแม่ ออกมาชวนแม่อูจูเล่นเกมด้วยกัน แต่มันกลับเป็น iPad ของยองแจ ที่เต็มไปด้วยไดอารี่ที่เขาเขียนขึ้นมาด้วยความโกรธแค้นต่อครอบครัวทำเอาแม่อูจูถึงกับอึ้งตอนที่ได้อ่าน